สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทานส้มตำกันจ้า ทานส้มตำกันไหมจ๊ะ พี่เกียขโมยไก่แม่ไปขโมยไก่ยอแม่ไปกินนะเนี่ย ส้มตำกันไหมจ๊ะ ใครอยากได้รสชาติแบบไหนบอกมาได้นะจ๊ะ ทำกินเอง ไปซื้อก็กินไม่ได้เขาใส่ผงชูรสถ้าเราไม่ใช้ผงชูรส เด็กๆหาขโมย ตีนไก่กับไก่ยอไปกิน ลวกไว้อือหือ จริงๆเลย พี่ตุนพี่ตุนไม่ต้องเลยนะลูก แองจี้ไปทางนู้นเลยไม่ต้องแอบมาทางไอ้นี่แม่เลยไม่ต้องแอบมาทางไก่แม่เลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวแม่ขูดมะละกอก่อน อ้าวไข่ตึงๆมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปทางนู้นมันจะขโมยตีน ขโมยตีนไก่แม่กันเนี่ย ส้มตำแซ่บๆนะจ๊ะ แม่ดูก่อนแม่ดูก่อน มะละกอพอยังพอแล้วมั้ง ไอ้ตุ้นจะขโมยไก่ เดี๋ยวเหอะดูเหอะ แม่จะตีตุน เดี๋ยวแม่จะตีตุนเดี๋ยวแม่จะตีตุน ตุนขโมยไก่แม่ ปิดไว้ก่อน แม่ไปเอากระเทียมก่อนแม่ลืมกระเทียม แม่ลืมกระเทียม แม่เอากระเทียมก่อน จ้า ตำส้มตำกัน แม่ใส่กระเทียมก่อน พอละ มาจ้า ใส่พริกนี่นะจ๊ะพริกแห้งกำมือหนึ่งจ้ะ ปิด แห้งกรอบกึ๊บเอานี่เอาอยู่นี่ ใส่ถั่ว ใส่ถั่วใส่ถั่ว ส้มตำกินกันดีกว่า ตูนไม่ต้องมาคอยเฝ้าขโมยไก่แม่เลย ไม่ต้องเลย นิสัยไม่ดีนะ นิสัยไม่ดีนะเราอ่ะ นิสัยไม่ดีจริงๆเลย อืมดูเฮียขายแกงไปด้วยตำส้มตำไปด้วยเรา โอ้ยมือก็เจ็บ ตำมือซ้ายแล้วกัน จับไม่ถนัดมือเจ็บ เจ็บมือมือมันซ้น มือมันซ้น กำไม้ตีพริกไม่ได้ ตุนไปเปิดตู้เย็นเอาเม็ดกระถินให้แม่หน่อยเร็ว ใช้ได้ไหมเนี่ยลูก ใช้ได้ไหมเนี่ย แม่ใช้หนูได้ไหมเนี่ยฮะ แม่ใช้หนูได้ไหมคะ แม่ใช้หนูได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ไหมคะ อ่า มะเขือเทศเยอะๆชอบ ของอร่อย ทำง่ายๆ สบายๆ อืม รับรองแซ่บตับแลบ อันนี้น้ำอันนี้น้ำวิเศษนะจ๊ะเนี่ย น้ำวิเศษ ใส่ไปนิดนึง โอ้ยเจ็บมือ เจ็บมือทำอะไรไม่ค่อยถนัด ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกพี่ตุนเอากินอะไรพี่ตุน เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้าอย่างดี น้ำปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะ ชูบ เรียบร้อย อันนี้ยังไม่ได้ใส่เส้นนะจ๊ะ นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ต่อไปเราก็ใส่เส้นมะละกอ เส้นมะละกอ กินยั่วๆกินยั่วๆตอนเย็นนะจ๊ะ มือเจ็บมือเจ็บทำไม่ค่อยถนัด อือหือน่ากิน หลังจากใส่เส้นไปแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ นี่จ้ะ น่ากินไหมจ๊ะ ทำได้ทุกอย่างอยากกินอะไรคนในบ้านว่ามา ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องไปซื้อเลยเพราะเราไม่กินผงชูรส กินถ้ากินผงชูรสก็ต้องกินยาแก้แพ้ก่อนทุกทีแล้วก็ใส่ เท้าตีนไก่เท้าไก่กับไก่ยอนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วเราเราจะไม่ใส่ไปอย่างนั้นเลยนะเราส่วนมากเราจะทำแบบนี้ เราจะไม่เอาลงคลุก เราจะทำแบบนี้เนี่ย เนี่ยเธอเนี่ย น่ากินไหม ให้ดูให้ดูนะจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะ โอ๊ยลืมชิม ตายละ ลืมชิมเดี๋ยวขอชิมก่อนนะจ๊ะ อืมอร่อย อืม อะไรเนี่ย ตำแบบไม่ต้องชิมเลย อืมอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้นะจ๊ะ มือเจ็บทำอะไรไม่ค่อยถนัด ไอ้อ้วนก็ดันอยากกินส้มตำ กวนชะมัดเลย ที่บ้านต้องมีของไว้ให้พร้อม เนี่ยจ้ะแล้วก็ใส่ไก่ยอ ตีนไก่ลวกให้สุกให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ไอ้ตุนแม่บอกให้ไปเอาเม็ดกระถินเอาให้แม่ยัง ใส่ไปแล้ว เสร็จแล้วก็ คลุกจ้ะ เสร็จแล้วก็คลุกนะจ๊ะ มือก็เจ็บเหมือนคนพิการทำอะไรเร็วก็ไม่ได้ ไม่น่าสนเลยเรา นี่จ้ะ ที่แค่หนึ่งกำมือนะจ๊ะ ก็จะตกอยู่ประมาณสามสิบเม็ดได้มั้ง เลยลองนับดูว่าหนึ่งกำมือได้กี่เม็ดประมาณสามสิบเม็ดจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะ แต่เอาเม็ดกระถินนะจ๊ะมาตบท้าย ตบท้ายด้วยเม็ดกระถินไหนพี่บูหลบแม่ก่อน ไอ้ตุนนี่ก็นอนฟังดีจังเลยนะลูก จ้ะ จ้ะ ตบท้ายเราก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะจ๊ะ เรียบร้อย เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ตุนไปเรียกพ่อมาไอไปเรียกป้ามาเอาไอ้นี่ไป เอาขนมจีนไปเอาส้มตำไปเร็ว ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปส้มตำให้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ยั่วๆตอนค่ำๆ พร้อมกับดูไลฟ์ เฮียไปด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ